แล้วก็บวชแล้ว สำหรับรุ่นเข้าพรรษาก็ อยู่รับกฐินด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวรับกฐินแล้วก็ออกเดินธุดงค์ วันนี้เรามีภาพดีๆที่เดี๋ยวจะให้ดูตอนช่วง ท้ายๆนี่นะจ๊ะ กายเกี่ยวกับการเดินธุดงค์ธรรมชัยนี่นะ ซึ่งไปของรุ่น บวชบูชาธรรม 66 ปี พระราชภาวนาสุดนี้นะจ๊ะ
สาธุ
ซึ่งออกเดินทางกันโอ้ หนุกหนานบุญบันเทิง เดินอยู่บนยอดดอย
โอ้
จาริกไปตามดอยต่างๆเห็นแล้วนี่
ครับ
น่าปิติน่าเลื่อมใส เพราะภาพการเดินธุดงค์นี้ได้ ขาดหายออกไปจากสายตา ของชาวพุทธและชาวโลกทั้งหลายมานานทีเดียวนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาพระธุดงค์ ออกไปเดินธุดงค์ ก็ทำให้ ญาติโยมในทุกหนทุกแห่ง เกิดกุศลศรัทธาประสาทะ ปลื้มอกปลื้มใจ ออกมากันชวนกันมาอย่างกระทันหันเลย ที่จะมาดูแลต้อนรับ พระธุดงค์ แปลว่าพระในอุดมคติของญาติโยมนั้นน่ะ อย่างน้อยต้องอย่างนี้ นี่นะจ๊ะ ที่มาฝึกตนทนหิวว่าเป็นตบะเป็นพระแท้ แล้วก็จาริกไปบำเพ็ญสมณธรรมไปด้วย เป็นผู้ให้แสงสว่าง ต่อญาติโยมไปเป็นเนื้อนาบุญกับญาติโยมด้วย แล้วก็พอไปถึงวัดไหนก็ไปพัฒนาวัด ทุกคนทุกแห่งที่เราผ่านมาเราจะเห็นว่าโอ้ วัดที่ ขาดพุทธบุตร เป็นวัดใกล้จะร้างทีเดียว ถาวรวัตถุศาสนวัตถุ มันจะค่อยๆเสื่อมไปนะ แล้วก็พลอยดึงเอาศรัทธาประสาททางญาติโยมก็เสื่อมไปอีก ทั้งๆที่โยมอยู่ติดวัดบ้างใกล้วัดบ้างแต่ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะ มาพัฒนาวัด ต้องมีผู้นำจริงๆต้องมีผู้นำ ทีนี้จะไปให้หลวงปู่หลวงตาที่ ท่านอยู่วัดนั่นนะอายุสังขารท่านก็เยอะ จะเป็นผู้นำเหมือนตอนสมัยท่านยังมีเรี่ยวมีแรงมันคงจะ ทำได้ยากลำบาก และต้องมีพระหนุ่มๆที่ยังมีเรี่ยวมีแรงนี่นะจ๊ะ มาเป็นศาสนทายาท บวชมาอยู่วัดแล้วก็มาเป็นผู้นำญาติโยม มาพัฒนาวัด เพราะฉะนั้นการเดินธุดงค์แต่ละครั้งเราเห็นแล้วเราปลื้มมากเหมือนได้วัดใหม่ขึ้นมาอีกหลังหนึ่ง หรือเหมือนพระธุดงค์แล้วก็ญาติโยมร่วมกันสร้างวัดใหม่ขึ้นมา ทั้งวัดเลย สวยงามมาก แล้วก็ถือโอกาสได้ชวนญาติโยม มาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรม บำเพ็ญบุญ ซึ่ง ญาติโยมจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นอกจากจะมา ด้วยตัวเองแล้วยังจูงลูกจูงหลานมาอีก วันนี้เราจะเห็นโอ้เด็กๆปลื้มมากเลย ในการที่จะมา ที่ได้เห็นพระธุดงค์ ได้มานั่งใกล้พระธุดงค์ ได้ฟังพระธุดงค์ได้เทศน์ได้สอน ได้ชวนพัฒนาวัด เด็กๆมีความสุขมาก ปล่อยให้ผู้ใหญ่มีความสุขด้วย เดี๋ยวเราจะได้เห็นทีเดียวเราจะมีความสุขกันทีเดียว เพราะฉะนั้นในการเดินธุดงค์ จำเป็นอย่างยิ่งที่ ทุกวัดที่จัดบวชไม่ว่าจะมีพระมากหรือพระน้อยเนี่ย ควรจะได้จัดให้มีการเดินธุดงค์ ไม่กี่วันก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้องสัก1 อาทิตย์ จะช่วงสั้นช่วงยาวดีทั้งนั้น แต่ระหว่างเดินธุดงค์ก็ให้ บำเพ็ญสมณธรรมไปด้วยเหมือนเปลี่ยน อริยบถในการ เจริญสมาธิภาวนา นี่นะจ๊ะ เดินไปบำเพ็ญสมณธรรมไปด้วย ซึ่งแม้ไม่ได้ตั้งใจที่จะสำรวม มันก็สำรวมในตัว เพราะศูนย์แห่งความสำรวมมันอยู่ที่ใจ เมื่อใจ ถูกดูแลอย่างดี ได้สติได้สบายได้ความสม่ำเสมอ ทุกย่างก้าว ความสำรวมภายในก็ขยายมาสู่ภายนอก แล้วก็ไปสู่สายตาของญาติโยม อย่าลืมว่าญาติโยมมีตามีหูมีจมูก มีลิ้น มีกายมีใจนี่นะเหมือนอย่างที่ใครๆก็มีกัน เพราะฉะนั้นตาโยมอยากเห็นพระ ที่ดูแล้วไปถึงใจ ธรรมลม ทำให้ใจเกิดปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ หูโยมก็อยากจะ ฟังเสียง พระที่อำนวยพรให้ พระที่แสดงนำ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น อย่างนี้นะจ๊ะหรือพระชวนสวดมนต์ นั่งสมาธิ อย่างนี้จ้ะ ส่วนไอ้ที่เหลืออยู่ก็เป็นนึกเอาเองแล้วกัน นี่นะ พระก็มีอย่างนี้เหมือนกัน นี่เนาะ ก็อยากจะดูใช้ตาเนี่ยดูโยม ที่สงบเสงี่ยมสง่างามเหมือนกัน แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธ จะต้อนรับพระอย่างไรจะดูแลพระอย่างไร จะเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมอย่างไรบำเพ็ญบุญอย่างไรเนี่ยนะจ๊ะ นี่จ้ะ หูพระก็อยากจะฟังโยมสวดมนต์ พูดดีๆนี่นะจ๊ะ รู้จักพูด กับพระอย่างไร จมูกก็อยากจะได้ ของที่มาบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ ได้กลิ่นหอมๆดอกไม้ที่มาบูชา กลิ่นนี่ก็เอาจมูกแล้วใช่ไหมจ๊ะลิ้นก็อยากอะไรก็ได้ให้อร่อยอร่อยก็แล้วกัน นี่นะ กายก็เสนาสนะ นอกเหนือจากจีวร อะไรต่างๆเนี่ยให้ดูแล้วมันน่านั่ง น่ายืนน่าเดินน่าอย่างนี้นะจ๊ะน่าบำเพ็ญสมณธรรม นี่จ้ะ ใจพระท่านก็สบาย เพราะฉะนั้นธรรมะจากภายในที่เกิดจากใจสบายก็พลั่งพลูออกมาสู่ใจ ของญาติโยมต่างก็ได้ซึ่งกันและกันเห็นไหมจ๊ะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะจ๊ะเพราะฉะนั้นจับมือไว้แล้วไปด้วยกันจ้ะ